สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวศรีสะเกษไอกินมั่วพาทัวร์อีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ไอได้หยังมาติมื้อนี้ได้ไอได้กุ้ง กุ้งม้าลายจ้ะพี่น้องจ้ากุ้งม้าลายเผาจ้ะ อันไปซื้อเพิ่นมาอันเครื่องโลจ้ะพี่น้องจ้ากุ้งม้าลาย ตอนแรกถามเพิ่นว่าแม่นกุ้งลายเสือบ่เพิ่นว่าบ่แม่นจ้ะเพิ่นว่าบ่แม่นเป็นเป็นกุ้งม้าลายเนาะจ้ะเนาะอ่ะมื้อนี้ไอมีหยังมาจิ้มน้ำน้ำจิ้มเพิ่นก็ให้มานำจ้ะเพิ่นเฮ็ดให้พร้อมซื้อแล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้พร้อมจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็มีน้ำจิ้ม ผักก็บ่มีหยังหลายค่ะเป็นแตงกวาจ้ะ อ่าต้นอ่อนผักบุ้งผักบุ้งอ่อนเนาะผักอันต้นอ่อนผักบุ้งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าอ่ามามาจ้ะมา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 กินนำกัน ครั้งแรกบ่รู้ว่าสิรสชาติจะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะมามามาซิมกันว่าสิเป็นจั่งใดแล้วก็ รสชาติจะออกมาแบบไหนเนาะจ้ะเนาะ ก่อนอื่นกะก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe คือเก่าแหละจ้ะพี่น้องจ้าอันสิได้บ่อ่ากดกระดิ่งสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะอืม มาจ้ะพี่น้องมาลุยกันเลย มาลองกันว่า มันจะอร่อยไหมกุ้งม้าลายกับการกินกุ้งม้าลายครั้งแรกนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าลุย อืม ตัวแรกจ้ะพี่น้อง ตัวแรกตัวแรก กุ้งตัวแรกจ้ะ กระตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องจ๋าเครื่องโลก็ได้ประมาณหกเจ็ดตัวจ้ะ หกเจ็ดตัวจ้ะพี่น้องจ๋ามาลุยกันเลย ก่อนอื่นขอแกะก่อนนะคะ ขอแกะก่อนจ้ะ เดี๋ยวหาทิชชู่ ลองก่อนจ้ะ ลองเปลือกกุ้งก่อนนะจ๊ะ กินหัวก่อนจ้ะพี่น้องคำแรก โมม อืม พี่น้องจ้ะ กินกุ้งก็ต้องเสียเวลาแกะหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องจ้ะ ไปตลาดมาจ้ะมันนี้ นั่งมอไซค์ปืดไปคราวเดียวจ้ะ ย่านฝนตกห่ำ นี่จ้ะ เด้งเด้ง คำแรกโมม อืม เนื้อแน่นๆจ้ะ เนื้อแน่นๆหวานๆอืมอืมแซ่บเลยอืมอืมแซ่บอืมพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มแซ่บเสย <laughs> มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะมาเบิ่งว่าสิกินหมดบ่จ้ะตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะตัวใหญ่มาก อันที่จริงอ่ะ มันเจ็ดโตเนาะค่ะเจ็ดโตเคิงโลเนาะจ้ะเนาะเอาที่นี่เลือกมากเกินโตหนึ่งก็เลยบอกว่าเอาเอาเอาจ้ะเอาหมดเลยจ้ะตัวที่สองจ้ะโมมอืมเนื้อหวานมากสดไม่ผิดหวังค่ะมุมอืมต้นผักบุ้งอ่อนจ้ะอืมอืมจัดจ้านในย่านนี้จ้ะบอกเลยแซ่บเวอร์ อืม พี่น้องจ๋า อืม มันปูจ้ะเอ้ยมันกุ้งจ้ะ รสจัดฟาดบึ้ม โพดโผอืมพี่น้องเบิ่งมัน มันกุ้งจ้ะ อืม โมมคำยังไง อืม อืม โพดโผโพดโผ บ่ผิดหวังจ้ะพี่น้องจ้ะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาจ้ะพี่น้องจ้ะ มีเวลาเฮ็ดหยัง หมกมุ่นอยู่แต่กับอันเดียวๆจ้ะพี่น้องพี่น้องจ้ะ ให้กำลังแรงใจพี่ๆน้องๆ มาจ้ะมากินนำกันเด้อพี่น้องจ้ะ มาแซ่บๆนำกันจ้ะ มุม อืม อืม ต้นอ่อนผักบุ้งเอาไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆจ้ะพี่น้อง เนื้อกุ้งเด้นดึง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  อืม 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 จัดจ้านในย่านลาดพร้าว อืม พี่น้อง กินประมาณอ่ะ สี่โตก็อิ่มพอดีจ้ะ มันโตใหญ่ไหมจ้ะพี่น้องจ้ะ กินบ่หมดดอกจ้ะ เบิ่งทรงแล้ว โตใหญ่แห้งจ้ะพี่น้อง อืม จวดจาดฟาดบึ้ม ไม่ผิดหวังจ้ะ ราคาก็จับต้องได้ค่ะ อืม เดี๋ยวกินตัวนี้แล้วสิบอกราคาว่าซื้อมาเท่าไหร่จ้ะพี่น้องจ้ะ สี่ตัวพอดีค่ะกำลังอิ่ม บ่หมดดอกจ้ะแปดตัว ตัวใหญ่ไป อันนี้ไม่หมดจริงๆค่ะบอกก่อน <laughs> มาจ้ะพี่น้องตัวสุดท้าย เวลากระลวงเลยมาหลายแล้ว จวดจัดฟาดบึ้มคือเก่าพี่น้องจ้าแสบเสยแสบเสยอืม อืม อืม พูดพู กินผู้เดียวเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเห็ดแบบนี้ได้จ้ะ อยู่คนเดียวกินคนเดียวเด้อพี่น้องจ้ะ อยู่ผู้เดียวกับจุ่มได้จ้ะ คันกินหลายๆคนกับบ่กล้าจุ่มเด้อพี่น้องจ้ะ มาคำสุดท้ายพี่น้องจ้ะโมม โมม คำใหญ่ๆ ตาสดๆแลบลิ้นออกมาพร้อม <laughs> โมม อ้าว อืม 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 บ่หมดจ้ะพี่น้องตัวแห้งๆได้แปดตัวจ้ะเบิ่งใส่ ตัวใหญ่มาก สี่ตัวพอดีอิ่มเลยจ้ะพี่น้อง แปดตัวบ่ไหวจ้ะ หลายไป มา มาเฉลยราคากันจ้ะ ว่าไอ้ซื้อมาเท่าไหร่ แปดตัวเนี่ย ที่ที่จริงแล้ว อืม ครึ่งเคิงโลประมาณเอ่อเคิงโลสองร้อยบาทจ้ะ แต่ว่าเกินมาตัวหนึ่งเนาะเพิ่นก็เลยคิดเอ่อสองร้อยหกสิบสองร้อยหกสิบสี่บาทจ้ะรวมค่าค่าร่วมค่าย่างให้พร้อมห้าสิบบาทจ้ะรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จอ่า สามร้อยค่ะสามร้อยสิบห้าบาทประมาณนั้นน่ะไอ้สามร้อยสามร้อยเอ่อสามร้อยสิบสี่บาทจ้ะ เบ็ดเสร็จนะคะเพราะว่าเขาคิดค่าย่างน้ำจ้ะ คลิปนี้กะ สิขอลาไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะถือว่าโอเคค่ะครั้งแรกของการกินอ่ากุ้งอ่า อ่าม้าลายนะจ๊ะเนาะกุ้งม้าลายนะจ๊ะครั้งแรกที่ได้กินนะจ๊ะก็โอเคผ่านจ้ะเนื้อโอเคหวานนุ่ม อร่อยผ่านจ้ะคลิปนี้ลาไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าฝากไว้ในเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้น้องไอในเด้อจ้าพี่น้องจ้าลาไปแล้วลาไปแล้วอย่าลืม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 อ่าไอกินมั่วพาทัวร์แฟนเพจในเด้อจ้าเด้อฝากกดติดตามในเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าคลิปนี้ลาไปแล้วพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ